ตู้กระจก
ตู้กระจก
หน้าตู้กระจกเนี่ย
มันเอียงไหมมันเอียงไหม <laughs> เอามามามา มันเอียงวะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้าสู่ไลฟ์สดปิยสมากิรสถานนท์นะคะ เห็นฝนตกไหมเราจะโชว์ว่าฝนมันตกอ่ะทุกคนนะคะเห็นปะ
ถ้าว่าข้างหลังมันสว่างเกิน
เออข้างหลังมันสว่างเกินไม่เห็นสายฝนอันโปรยปลายนะคะ ก็วันนี้มาพบกับปุ้ยกับน้องอะไรคะ
ไม่เห็นแต่ความสว่าง เกิน
น้องออเกรนนะคะ น้องออเกรนจะมากินโบต้าพีให้ดูนะคะ มาเช็คหุ่นเช็คหุ่นอ่าอยากได้หุ่นแบบไหนนะคะ อยากได้หุ่นแบบน้องหรืออยากได้หุ่นแบบแม่นะคะ
ได้เห็นแบบนี้
อยากได้หุ่นแบบไหน <laughs> อ่านี่ทำไมเด็กทานได้ เพราะว่าเพราะว่าไปช่วยในเรื่องของเพิ่มพลังให้สมองนะคะ วันนี้เรียนวันนี้เรียนออนไลน์นะ
มีคนดูศูนย์ล้านคน
ใช่อ่ะลูกนะคะ ถ้ายังไม่ถึงสิบห้าให้กินได้หนึ่งแคปซูลพี่กินแบบ อ่ะพี่ไม่กินพี่ไม่กินกาแฟ วันนี้พี่ไม่กินกาแฟนะคะ มาเช็คหุ่นกับอ่ะน้องโชน้องโชนะคะ
เออ แม่มันไม่มีอ่ะ
cotton bud ไหนไอ้น้องวางตู้นี้หรือตู้นู้น
เออ
ตู้นี้
พี่ดูแล้ว
เจอปะ ดูแล้วอ่ะป้าหาค่ะอันนี้ไง cotton bud อยู่นี่ อ่านะคะ มาเช็คหุ่นกันนะคะ นี่นี่นี่ไม่ออกกำลังกาย <laughs> ดูทุกคนดูหุ่น
มันยังสวยอยู่เลย
เห็นไหมหุ่นดีดีอ่าบอกบอกตัวเองว่าหุ่นดีนะคะ
หุ่น คุณแม่ยังสวยอยู่เลย
ใช่หุ่นแม่สวยงามมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ลูกกินโปรตีน เพราะว่าโปรตีนมีกรดอะมิโน สิบแปด ชนิดที่ชื่อกลูตามิกนะคะกลูตามิกนี่ช่วยในเรื่องเอ้ยกลูตามิกกลูตามิกนี่ช่วยในเรื่องของอะไร ช่วยในเรื่องของพัฒนาสมองให้มีพลังงานนะคะ มีขบวนการเรียนรู้ในความจำนะคะ สวัสดีค่ะพี่พร
ไม่เห็นน้องเข้ากล้องเลยแม่
สวัสดีค่ะพี่พรนะคะ แล้วทีนี้เพิ่มพลังให้ตัวเองนะคะ แล้วก็มีความจำจำอะไรจำว่า วันนี้ต้องส่งการบ้านอะไรลูกบ้าง <laughs> โอ้โหเยอะมากนะคะ ในกลุ่มในกลุ่มไลน์นะคะ ในกลุ่มไลน์ของลูกต้องใช้ความจำของแม่เยอะมาก อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นเอาเนาะ มายืนตรงนี้ดีกว่ายืนตรงนี้ดีกว่า จุกรูเราเราจะเราจะให้เห็นว่าเราอะชงชงกาแฟตรงนี้นะคะอ่ะน้องอยู่ตรงนี้อ่ะเห็นแล้วอ่ะน้องเห็นแล้วเออทีนี้ เราจะช่วยในเรื่องของความจำนะคะจำอะไรโอ้ยจำเรื่องของวันนี้ลูกเรียนอะไรส่งการบ้านอะไรนะคะ ต้องใช้สมองอย่างมากแล้วลูกสองคนนะจำคนเดียว ฟินงงว่าหาวหาวหาว <laughs> ทุกคนทุกคนเลือกช่วยในเรื่องของความหาวได้ด้วยนะ ทุกคนอาป้าเสร็จย่าเสร็จยัง ย่าเสร็จแล้วล่ะโอ้ รอแม่เลย รอแม่แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต้องไปแวะเซเว่นให้ลูก
จะไว้อีกเหรอแม่
แวะเปล่า
ไม่ไว้
ไม่แวะโอเค
เดี๋ยวก็ขนมเต็ม
แป๊บนึงนะคะทุกคนช่วยในเรื่องของอะไรรวยๆสาธุรับพรค่ะรับพรค่ะ
วันก็ซื้อ
นะคะโอ้ยอยากคิดถึงคอลลาเจนมากไม่เจอคอลลาเจนนานแล้วนะคะทุกคนเช็คหุ่นเห็นไหมแต่เสื้อแต่เสื้อมันไอ้นี่หน่อยนะคะมันจะเป็นแบบว่า มันจะเป็นแบบหลวมนะคะตอนแรกอะตอนแรกอะตอนแรกอะคือพอดีตัดมาด้วยความที่พอดีนะคะแล้วทีนี้กินไปกินมาหลวมเห็นความหลวมปะหลวมเยอะหลวมเยอะเหมือนกันนะคะหลวมเยอะมากเห็นไหมหลวมเยอะมากนะคะตอนแรกอะตัดมาคือวัดช่างอะเขาจะไม่ไม่วัดหลวมนะเขาจะวัดพอดีแล้วก็พอดีเป๊ะทุกคนจะเห็นแบบพุงพอดีเป๊ะนะอันนี้เป็นเสื้อตัดนะทุกคนแล้วทีนี้ทำไมทำปลากินโปรตีนไปกินโปรตีนมาออกกำลังกายก็ไม่ออกกินหวานด้วยกินอะไรนะ นมสด นมสดอะไรเงี้ย บาวชูก้า <laughs> นะคะกินเค้กกินเค้กนะคะเนี่ยเห็นความหลวมไหมเนี่ยนะคะความหลวมแล้วก็ปุ้ยตอนที่ปุ้ยไปซื้อซื้อข้อมือนะทุกคนตอนที่ปุ้ยไปซื้อข้อมืออ่ะคือวัดแล้วก็คือเอาแบบแค่เส้นที่มันพอดีใช่ปะเส้นที่มันพอดีอ่ะแล้วทีเนี้ยร้านเขาก็บอกว่าเออ ร้านก็บอกว่าเนี่ยแขนเล็กจังก็ได้เนี่ยเนี่ยคืออันเนี้ยคือสั้นสุดและเล็กสุดของร้านแล้วแล้วคิดดูนะตอนที่ไปซื้อมันพอดีใช่ปะมันพอดีมันพอดีเป๊ะเลยแล้วทีเนี้ยพอกินไปกินมา โปรตีนทำให้ทำให้เราตัวเล็กลงนะทำให้เราลีนลงนะตัวไหนทำให้ปุ้ยลีนลงรู้ป่ะตัวไหนตัวไหนทำให้เราลีนลงได้ตัวนี้ตัวนี้นะคะ ทำให้เราลีนลงได้มากๆแล้วมันได้เยอะมากทุกคนได้ทั้งเรื่องของเส้นเลือดฝอยนะคะปุ้ยเป็นเส้นเลือดขดเส้นเลือดขอดนะคะปุ้ยเป็นเส้นเลือดขอดที่ขาเพราะว่าเดินเยอะเดินทำงานเยอะแล้วก็ เลือดไม่หมุนเวียนการที่คนเราเป็นเส้นเลือดขอดอะนะคะมันคือเลือด เลือดมันส่งไปที่เส้นเลือดดำไม่เพียงพอเออมันก็แบบเหมือนเส้นเลือดมันตีบเนาะถ้าเราได้ตัวนี้ไปช่วยนะแล้วพร้อมกับออกกำลังกายนะเขาจะไปขยายหลอดเลือดทำให้เส้นเลือดดำอะเลือดไปไหลเวียนได้ดีขึ้นขยายมากขึ้นก็จะกลายเป็นปกติไม่เป็นเส้นเลือดขอดแล้วนะคะตัวนี้ตัวนี้นะใครที่เออไปหาเหมืองหาหมอกินยาน้องไม่เก็บแล้วลูก เก็บให้แม่หน่อยใครที่ไปหาหมอกินยังกินยาเลยนะคะ มาเจอน้ำหยดเข้าไปโอ้โหสบายบือ <laughs> เอาแกนคำเอาแกนคำนะคะมากินทำไมต้องมากินให้ทุกคนดูเออปุ้ยกินอะไรทำไมต้องมาโชว์ให้ทุกคนดูเพราะว่าอะไรเพราะว่าปุ้ยอยากส่งต่อเพราะกินแล้วเห็นผลกินแล้วสุขภาพดีกินแล้วหุ่นดีนะคะกินแล้วตัวเล็กลงเพราะว่าผู้หญิงทุกคนน่ะอยากตัวเล็กลงอยากตัวสมส่วนในสิ่งที่เราเป็นเอออยากแบบ ไม่ใช่อยากผอมมากอะเออเมื่อวานไปชั่งน้ำหนักก็ยังหนักห้าสิบสี่ หนักห้าสิบสี่แต่ตัวเล็ก เออสนใจปะสนใจปะหนักห้าสิบสี่แต่ตัวเล็ก ดีปะนะคะอย่าโฟกัสที่ตาชั่งคือก่อนที่ปุ้ยจะมาเจอโปรตีนอะปุ้ยหนักห้าสิบสองนะ ก่อนที่ปุ้ยจะมาเจอโปรตีนปุ้ยหนักห้าสิบสองปุ้ยยังบ่นกับพี่ฝนเลยอยากเอาออกอีกสองโลอีกสองโลแล้วมันก็ไม่ลงไม่ลงปุ๊บมาเจอโปรตีนหนักห้าสิบสี่จ้า เพิ่มขึ้นน้ำหนักเพิ่มขึ้นสองโลแล้วมันก็อยู่ตัวเลยนะคะทีนี้นายแพทย์เปี่ยมโชคอ่ะมีคนเข้าไปถามนายแพทย์เปี่ยมโชคว่าน้ำหนักน่ะมันเท่าเดิมแล้วออกกำลังกายก็แล้วคุมอาหารก็แล้วคุมหวานมันเนยก็แล้วทำไมยังน้ำหนักเท่าเดิม เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามวลร่างกายปกติแล้ว มวลร่างกายปกติแล้วที่จะเล็กลงได้ก็คือไขมันให้เราเอาไขมันออกแล้วก็ ให้เราเอาไขมันออกเนอะแล้วตัวเราจะเล็กลงตัวเราจะแข็งแรงขึ้นจะมีกล้ามเนื้อจะมีซิกแพค ชงชงยั่วยั่วกาแฟยั่วยั่วนะจ๊ะ
ไหนถ้าตัก
อยู่ในถุงโน้ตบุ๊ก
ไหน
ถุงโน้ตบุ๊กป้าขึ้นหลังรถแล้ว นะคะทุกคนกาแฟยั่วยั่ว
ไม่อยู่ที่โรงเรียน
กาแฟยั่วยั่วนี่เหมาะกับใครกาแฟยั่วยั่วเหมาะกับใครกาแฟยั่วยั่วเหมาะกับคนที่ติดกาแฟ คนที่อยากชงไป <laughs> ไปจี้ก่อนโอเคค่ะ กาแฟตัวนี้เหมาะกับคนที่เป็นคนที่ติดกาแฟเลยนะแต่ว่าอยากรักษาสุขภาพอยากดูแลสุขภาพเพราะกาแฟตัวนี้ไม่มีน้ำตาลและไม่มีไขมันทรานส์ซึ่งมันตรงกับปุ้ยมากๆตรงกับปุ้ยมากๆตรงยังไงรู้ป่ะปุ้ยเป็นคนที่ติดกาแฟ ปุ้ยเป็นคนที่ติดกาแฟมากๆกินกาแฟไม่ว่าจะเป็นกาแฟกระป๋องกาแฟนมสดไอ้กาแฟสดกาแฟซองอะไรเงี้ยขอให้ได้กินอ่ะตื่นเช้ามาเนี่ยต้องได้กินนะคะซึ่งแล้วมาเจอตัวเนี้ยนะคะมันดีมากๆมันตรงมันตรงกับวัตถุประสงค์ที่ปุ้ยตามหานะคะไม่หวานมากไม่มีไขมันทรานส์กินไปไม่มีความสะสมในร่างกายเลยนะคะแล้วช่วยอะไรช่วยในเรื่องของโปรตีน ตัวนี้เขาจะมีโปรตีนด้วยนะใส่โปรตีนไปนิดนึง ช่วยในเรื่องของระบบเผาผลาญระบบขับถ่ายแล้วก็สุขภาพดีขึ้นลดระดับน้ำตาลในเลือดให้ปุ้ยได้ดีมากๆทำไมปุ้ย เห็นผอมๆอย่างเงี้ยก็มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงนะคะเพราะว่าอะไรกินเป๊ปซี่นะคะกินเบเกอรี่กินแบบนมสดอะไรอย่างเงี้ยกินนมเปรี้ยวกินนะคะซึ่งเมื่อก่อนเราจะคิดว่านมจืดนมเปรี้ยวโยเกิร์ตอันเนี้ยไม่มีน้ำตาลทำให้เราผอมจริงๆเราคิดผิดมากๆนะคะสามตัวเนี้ยก็ทำให้เราอะ อ้วนขึ้นได้นะคะจะทำให้เราขาใหญ่แขนใหญ่พุงใหญ่นะคะซึ่งตอนนี้หน้าท้องแบนราบหน้าท้องแบนราบเกิดจากอะไรเกิดจากเรามีตัวช่วยดีๆนะคะระบบเผาผลาญดีๆแล้วทีนี้ปุ้ยไปเจอแอปติ๊กเอ้ยอยู่คนหนึ่งอยู่ในทีมมั่งคั่งร่ำรวยเขาตัวใหญ่มากเขาน่ารักไม่อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่าเขานะเขาน่ารักมากเขาไลฟ์สดเชื่อไหม ปุ้ยก็เลยขออนุญาตแคปหน้าจอเขามาแล้วก็มาส่งในกลุ่มโบต้าพีว่า เนี่ยดูคนนี้เป็นแบบ คือคือมีกำลังใจเลยอะคือแบบเขาเขาตัวใหญ่มากแล้วเขาก็ทานโบต้าพีเขาทานในรถตู้ด้วยรถตู้ร่วมอะเออรถตู้ที่แบบว่าบริการเขา เขาเขานั่งจากไหนไม่รู้ไปชะอำแล้วแล้วในรถตู้อะเขาก็เปิดเพลงใช่ไหมเออน้องเขาก็กินแล้วก็เต้นในรถน่ารักมากๆเนี่ยทุกคนเห็นไหมใครที่อยากปังอยากขายดีนะไม่ต้องรอให้ตัวเองหุ่นสวยบางคนยังมีความกังวลว่า รอให้สวยก่อนรอให้หุ่นดีก่อนแล้วค่อยมาไลฟ์สดไม่ต้องน้องคนนี้ยังออกมากินคือซื้อวันนั้นออกกำลังกายวันนั้นไลฟ์สดวันนั้นเลยน่ารักมากแล้วแฟนเขาแฟนแล้วปุ้ยไปส่องหน้าเฟซนะแฟนเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมแฟนเขาบอกว่าน่ารักมากแฟนเขาแชร์เขาแชร์ เขาแท็กเมียเขาอะว่าวันนี้แฟนผมไปชมโบต้าพีอยู่ใครมีอะไรทักแชทนะทักผมได้น่ารักไปอีก <laughs> มีคนหือ <laughs> มีคนหือ <laughs> มีคนหือ
เสียงดัง
เนาะไปละไปละมีคนเร่งไปทำงานไปทำงานแล้ว เฮงๆปังๆรวยๆทุกบ้านนะคะไปทำงานก่อนนะสวัสดีค่ะ ลูกชายไม่อยากกินโปรตีนให้คนดูเลยนะคะเด็กทานได้กาแฟเด็กทานได้นะ วันนี้กีตาร์ไม่อยากกินเนาะเดี๋ยวถ้าวันไหนกีตาร์อยากกินเราจะมาชงให้ทุกคนดูนะกาแฟเป็นกาแฟที่กล่องละสองร้อยแปดสิบบาทนะคะมีสิบเจ็ดซองเราไปหาฟิลเตอร์นี้มาแล้วเขาเพิ่งมาให้เราอะหลังจากที่เราห่างหายไปหลายวัน ฟิลเตอร์นี้เหมาะกับปิยสมามากสุดนะคะปิยสมากิรสถานนท์ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง ห้า ห้านะคะเบอร์นี้ add ไลน์มาเลยนะคะทำไมถึงต้องบอกเพราะว่าปุ้ย ได้ลูกค้าจาก YouTube จากเบอร์นี้แหละเพราะว่าใน YouTube อ่ะมันมัน add หากันไม่ได้ใน YouTube อ่ะเราก็จะไป add เขาบางทีเขาใช้ชื่อคนละชื่อกับเฟซอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปตามหาก็ไม่เจอ <laughs> อาล่าขอบคุณนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายพี่ฝนบอกอื้อจะไปโผล่ในไลน์